กราบสวัสดีท่านด้วยครับผม แจ็คเกมเมอร์วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Experiment Zombie Survival นะครับ part สอง ไม่ต่อกันมานานแล้ว save ผมหายก็โหลดใหม่ฮะ ก็เป็นแบบนี้นะฮะโอเคเรามา หาเซิร์ฟเล่นกัน ไม่ฆ่ากันโอเครู้เรื่อง โอเคครับเราจะเข้าไป คุยกันไม่มีอยากได้ บอกนะครับ โอเคครับรอ ตอนนี้ผมไม่ค่อยสบายนะก็เสียงก็เป็นแบบนี้นะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้สักแป๊บเดียว แล้วก็ไปนอนละ โอเคเกิดแล้วนะครับจะเจอคนหรือไม่ครับ เป็นไรครับ ต้องกดออกครับไม่งั้นของเราจะหาย หมดเลยนะฮะ ต้องรีบออก เข้าเซิร์ฟ ด้วยกันสามคน ไม่เจอคนก็ดีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะน่า จะ มีบั๊กหรืออะไรสักอย่าง รอ รอ เอาเข้าไม่ได้ครับ เป็นไรไหม กากเกมไทยโอเคลองดู โฆษณาก็ชอบขึ้นมานะครับ ถ้ามีเสียงอะไรก็เป็นน่าจะเป็นเสียงพัดลมนะ เพราะว่า มันดังมาก นั่นผม รอครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เราไป หากันเอ้ยมีคนตายนะครับ เหตุการณ์แบบ ไล่ฆ่าคนดีกว่า หาคนฆ่ามาครับ part นี้ไม่เคยฆ่าคนเลย คนตายเต็มเลยครับ ซอมบี้ซอมบี้ ได้เสียงแกปะ ได้ยินปะ มีคนตาย โอ้ย เปิดเสียงหน่อย โอเค เดี๋ยวเราได้แล้วก็มีคนไล่ยิงครับ คนไล่ยิงเราอยู่ โอเคไปเลย มีคนไล่ยิงฮะ สี่ทีละ อยู่ไหนวะ คนยิงอยู่ไหน คนยิงอยู่ไหน จะ เราจะข้ามมันมาครับตอนนี้ โอเคมันก็แหลกอยู่ นั่นปะไม่ใช่ ที่เราวิ่งมาเมื่อกี้ ไปเรื่อยๆ เราเข้าไปกัน ตีตีตีมัน โอเคตายแล้วครับ นี่ครับ โอเคเราเจอคนครับ เอามา นี่คนคน อันนี้ก็ใช้ มา สำหรับนี้ผมก็ขอไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย